ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Hobo Tough Life กันอีกแล้ว เอาละฮะ วันนี้เราก็มีภารกิจหนึ่งท่านผู้ชมครับ ซึ่งเกี่ยวกับไอแท่นบูชายันนี่แหละ ซึ่งภารกิจที่ผมจะทำเนี่ย มันก็จะเกี่ยวกับแท่นโอ้ย ดูท่านผู้ชมครับดูมัน ดูความโหดเหี้ยมของมัน โอ้โห นี่ มันเอาตุ๊กตาเนี่ย โอ้โห มาเป็นของท่านผู้ชมครับ มีดูเอามีดปักตุ๊กตาเลย โอ้โห น่าสงสารจริงไอ้ตุ๊กตาเอ้ย เอ็งไม่น่าตกเป็นเหยื่อของแท่นบูชานี่เลย <laughs> โอ้ย สงสารทำไมตุ๊กตามันไม่มีชีวิตอีหอยหลอด <laughs> เอาละฮะผู้ชมครับ เราก็มาดู quest กันก่อนผู้ชมครับ mission ภารกิจของเราเนี่ยมันจะมีอยู่ว่าให้เราทำการเอ่อไปหาแท่นบูชาทั่วๆเมืองเนี่ย ซึ่งผมก็ยังหาไม่เจอ แต่ผมก็ได้ไป survey มานิดนึงก็คือได้แบบเดินรอบเมืองเนี่ยเป็นไปเจอมาบ้างผู้ชมครับ สองสามที่ ซึ่งที่ใกล้บ้านเราที่สุดก็มีอยู่นะ เป็นแท่นบูชายันเนี่ย อ่ะ นี่ไง quest นี่กด mark ไว้เลย เนี่ยมันบอกว่าให้ค้นหาแท่นบูชายันห้าที่ห้าแห่งอ่ะ เออ อืม แล้วก็ Destroyer มันน่าจะเป็นการอะไรสักอย่างเอาน้ำสักอย่างเนี่ย อืม get holy water ซึ่งเราก็มีน้ำมนต์ใช่ไหมน้ำอะไรสักอย่างเนี่ย get holy water น้ำอะไรเนี่ย นี่ นี่ holy water เห็นไหมอือหือ น้ำเกี่ยวน้ำพระเยซูอ่ะน้ำมนต์อ่ะเออคล้ายๆไปทำราชคล้ายๆไปทำเก็บพิธีไอ้บูชายันซาตานเนี่ยให้มันหมดความขลังแล้วมันเนี่ยเออซึ่งมันมีอยู่ทั่วเมืองเลยไอ้แท่นบูชายันเนี่ยโอ้มันแท่นบูชายันเนี่ยมันมีข้อเสียไงรู้ไหมเดี๋ยวทำให้ดูอ้าวต้องทำตอนกลางคืนว่ะโอเคค่อยทำตอนดึกๆแล้วกันก่อนจะไปทำภารกิจเราขอทำการ craft ของกันหน่อยวันนี้ผมบอกแล้วไงว่าผมจะทำการ craft ของทุกๆเช้าคุณผู้ชมครับซึ่งของที่ craft ในตอนนี้ก็มีอะไรบ้างวะเนี่ยอืมมีอะไรเนี่ยนิวน่าจะเป็น kitchen อืมมันคือเตาเตาทำอาหารคุณผู้ชมครับเป็นตู้อบอะซึ่งไม่รู้ว่ะจะ craft เลยไหมเดี๋ยวดูก่อนเอาละฮะตรงนี้เป็นตู้เกมเอาละเอาละตู้เกมน่าสนใจนะครับไว้แล้วก็มีไว้อืมมีอีกไหมเนี่ยไม่มีแล้วว่ะอืมเครื่องซักผ้าละครับเครื่องซักผ้าครับยังไม่ได้เลยเฮ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะ craft ไปตัวนี้กันอ่าตู้เกมก่อนเลยกันเอาละฮะ one two three four five I love you กด craft เลยอือหืออือหือไอ้ชิบหายกดผิดอ้าวกดผิดแล้วเอาละเอาใหม่เอาละฮะต้องวนรอบหนึ่งอือหืออีกครั้งหนึ่งผู้ชมครับอือโอเคได้มาเรียบร้อยบอกแล้วไงว่าเราเนี่ยแต่ละ อี พี ต้องทำการ craft ของสักอย่างซึ่งถ้าเราไม่ craft สักอย่างเนี่ยมันก็ไม่เริ่มต้นไงเออไหนวะเนี่ยของ craft อยู่ไหนแล้วเนี่ยอ้าวอยู่ในนี่ ไอ้น้องหมาโอ้โหน้องหมาก็กีดกันจริงๆเลย เอาละเอาละเอาละเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย you are suffer เหมือนเราจะเป็นโรคอะไรอย่างเนี่ยขาดน้ำเหรอ ใช่ไหมหรือไม่ใช่เป็นโรคอะไรสักอย่างแน่เลย น่าจะเป็นติดไวน์หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันโรคแอลกอฮอล์หรือเปล่า alcoholism อืมโอ้โหนี่มีเยอะแยะเลยของเนี่ยครับวางไว้ เอาละฮะเริ่มกันเลย อันนี้เก้าอี้ว่ะซึ่งจริงๆเก้าอี้เนี่ยเราไป craft ที่อื่นก็ได้ อืมอันนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่าไว้วางที่อื่นซึ่งที่บ้านเราก็มีที่นอนเยอะแยะแล้วเอาไหมครับสิหยิบออกมาเอาตู้เกมที่เราครับเมื่อกี้ตั้งไว้เนี้ย กีดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะขอยกเก้าอี้ออกไปก่อนออกไปก่อนวางไว้นั่นหยิบมานี่ ตู้เกมชวบเรียบร้อย เออท่านผู้ชมครับเราครับตู้เกมเรียบร้อยแล้วแล้วมันเล่นได้หรือเปล่าวะเนี่ยเปิดไฟหน่อยสิ กดเล่นเฮ้ย <laughs> เล่นเกมได้ด้วย เอาอะไรเนี่ยเล่นไงวะเนี่ยอ้าว game over อย่าหอยหลอดเอาใหม่ อ๋อนี่ไงเล่นได้ด้วยเป็นเหมือนหลบหลบลูกอุกกาบาต <laughs> เกมอะไรวะเนี่ยไร้สาระสิ้นดีเลย โอ้โหโอ้ over <laughs> น่าจะเป็นเกมเล่นแก้ขัดเวลาเราเบื่ออยู่บ้านไงโอเคนี่ไงตู้เกมที่เราได้มาวันนี้ ก็ดูดีว่ะแต่ละ อี พี พยายาม craft ของให้เรื่อยนะเรื่อยๆนะผู้ชมครับ โอเคพูดมากไปแล้วบอกแล้วไงว่าจะทำอันนั้นไงทำ quest quest อยู่ไหนแล้วเนี่ย quest อยู่นี่ห้าแห่งนะเดี๋ยวเราทำการค้นหากันเลยซึ่งก่อนจะค้นหาเนี่ยผมได้ทำการเอ่อนี่ประตูเนี่ยผมได้หากุญแจมาสะเดาะแล้วเดี๋ยวนี่เปิดได้แล้วด้วยวุ้ยเข้าไปได้แล้ว นี่นี่ลงไปข้างล่างเลยอืม ตรงไหนวะตรงนี้หรือเปล่า โอเคน่าจะตรงนี้แหละที่ผมคุ้นๆนะผมเคยเจอ ข้างบนมีกองไฟด้วย อ๋อไอกองไฟนั่นเหรอ นึกออกแล้วที่ว่าเป็น อะไรวะที่คนอันธพาลอยู่อะ เอาละเอาละนี่ไงเจอแล้วคุณผู้ชมครับ อืมบอกแล้วไงว่ามันอยู่ทั่วเมืองซึ่งมันจะไม่ใหญ่กว่าของที่เรามีนะมันเป็นแท่นบูชายานปีศาจเหมือนกันซึ่งเราเอาน้ำมนต์จากเอ่อพระเยซูเนี่ยพระคริสต์เนี่ย มาราดมันเลยนี่ราดไปเรียบร้อยแล้วไปหนึ่งที่ทำให้หมดความขลังไปที่เรียบร้อยสังเกตดูเทียนดับไปหมดแล้วคุณผู้ชมครับนี่อืม ไหนดูซิว่านี่ไงผ่านไปหนึ่งชิ้นแล้วอีกสี่แห่งคุณผู้ชมครับไปกันเลยเออก่อนจะไปคุณผู้ชมครับเราออกจากที่นี่กันก่อนนี่ประตูอ้าวเออ เออ เออเออเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ เลือดเราตกหรือเลือดเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย อาการกำเริบคุณผู้ชมครับแป๊บหนึ่งนะติดแอลกอฮอล์หนักเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเราต้องใช้กล่องพยาบาลครับเออ เออโอเคเลือดเต็มแม็กและผมไม่ทราบว่าไอไอเครื่องดื่มนี่คืออะไรวะเนี่ยเราเป็นอะไรเนี่ย อืมถ้ากินอันนี้จะหายหรือเปล่าเนี่ย เอาไงวะผู้ชมครับผมเป็นอะไรวะเนี่ยโอเคกินน้ำไปเยอะๆยังยังไม่หายอีกเหรอกาแฟ กาแฟอีกโอเคก็ยังไม่หายอีกครับผู้ชมครับผมไม่ทราบว่าตัวที่ติดขึ้นเป็นสีรูปไวน์เนี่ยคืออะไรเป็นสีสีแดงๆแก้วไวน์เนี่ยผมไม่ทราบนะเฮ้ยน่าจะเป็นผลจากข้างเคียงกันที่เรากินหรือดื่มอะไรเยอะเกินไปหรือเปล่าดื่มแอลกอฮอล์เยอะเกินไป โอ้โหผมจะตายไหมเนี่ย เลือดจะลดหรือเปล่าเลือดเหลือเจ็ดสิบเก้าแล้วดู มันลดเรื่อยๆเลยผู้ชมครับ คืออะไรวะเนี่ยช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมมันเป็นอะไรบอกกันได้ไหมคนดี โอเคเดี๋ยวเราต้องไปหาเอ่อแท่นบูชายันเพิ่มอีกผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรผมลองอัดยาตัวนี้ดูซิก็ยังไม่หายผู้ชมครับ ยังไม่หายยังเป็นขึ้นเป็นรูปเลือดอยู่เลย โอเค อัดตัวนี้อีก ก็ยังไม่หายโอ้โห เอาละฮะอาการหนักเข้าไปอีก <laughs> โอ้ยสงสัยต้องกินน้ำผึ้งพระจันทร์แล้วเนี่ยน้ำผึ้งนี่เออ เออเอาละ ก็ยังโอ้โหเป็นรูปเข็มอีกแล้วซึ่งผมไม่ทราบว่าไอ้เข็มน่ะเกิดจากอะไรไหนดูซิมันน่าจะดูได้อาการข้างเคียง นี่ไงท่านผู้ชมครับดูแล้วนี่ก็ที่หัวใจ overcoming at นี่ท่านผู้ชมครับ ประมาณสี่สิบนาทีอ่ะ สี่สิบนาทีกว่าผมจะผ่านไปได้โหนี่ก็ความเสี่ยงคือต้องรอรอใช่ไหมเนี่ย มันบอกว่าคุณเนี่ยรักการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปอ๋อคือผมเสพติดแอลกอฮอล์ท่านผู้ชมครับถ้าไม่ดื่มไม่ได้โอเคสงสัยต้องดื่มใช่ไหมเนี่ย งั้นเราต้องดื่มแอลกอฮอล์ชิ้นหน่อย เอาไงดีวะเนี่ยอืม เอาไงดีวะเนี่ยแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ โอเคดีแล้วไหมดื่มเข้าไปปุ๊บดีขึ้นมาปั๊บเลยท่านผู้ชมครับเอ้ยถ้าผมไม่ดูตรงนี้ผมไม่รู้เลยว่าเราเสพติดแอลกอฮอล์แล้วท่านผู้ชมครับเนี่ย alcohol addiction ก็คือเมื่อเราดื่มแอลกอฮอล์ไปร่างกายเราจะหายหายหายอยากแอลกอฮอล์โอ้โหกว่าจะหายโอเคมาเราทำภารกิจหาแท่นบูชายันเพิ่มกันต่อเลยอยู่ไหนวะเนี่ยผมจำได้ผมเคยเดินละแวกแถวเนี้ยเฮ้ย ตรงนี้มีหรือเปล่าอ้า ท่านผู้ชมครับเราเจอคู่อริของเรากันแต่ตอนนี้เลือดเราเหลือสามสิบขอเติมเลือดก่อนนะครับ ไหนวะเนี่ยเติมเลือดไหนวะเนี่ย โอเคแปดสิบแล้วพร้อมหวดไหมพร้อมหวดวันนี้เราพร้อมจะหวดไหมมันเลยอีไฮลอดกูค้ามึงเนี่ยเออไปไหนอีไฮลอด fucking เลย fucking hero รู้จักไหม <laughs> ขี้เกียจอืมทะเลาะไหมอะ I don't have อืมสู้ดีกว่าท่านผู้ชมครับ เออ เออเออหวดสองทีอีกทีนึงเออเอาอีกไหมเอาเงินมาเอ้ได้เงินมาหนึ่งร้อยพร้อมกับ quest เอ้ยเป็น quest เนี่ย quest quest นี้เป็นการเออเขาเรียกว่าอะไรวะต่อสู้กับเออมันมี quest เสริมเมื่อกี้ มันไม่ใช่ quest เสริมแต่เป็น quest ที่เราไม่ใช่ quest นี้นะเป็น quest อีก quest หนึ่งที่เป็นการทำการทะเลาะกับใครสักได้สักคนเพื่อแสดงความแข็งแกร่งอะ อยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจออ่านี่ไงถ้าคุณต้องการที่จะกลับไปหา moral ไมเซอร์เนี่ยไมเซอร์ muscle อะ muscle คือการสุขภาพแข็งแรงเนี่ย คุณต้องมีการต่อสู้เกี่ยวกับเออเติร์กทั้งเนี่ยพวกอันธพาลเนี่ยประมาณ หนึ่งในสามเอ้ยสามครั้งโอเคช่างมันเถอะก็คือให้เราไปตีอันธพาลเนี่ยให้ครบสามครั้ง เอาละนี่ไงท่านบูชายันของเรา เย้ เอาละฮะไปตายซะท่านบูชายันมรณะเอาละเสร็จไปสองที่แล้ว เอาละเอาละไปกันเลยเหลือสามที่อยู่ไหน เหลืออีกสามแห่งเท่านั้นตอนนี้เคลียร์ไปกี่แห่งแล้วเนี่ยไอ้แท่นบูชายันเนี่ยอืมบูชาซาตานเนี่ยเราต้องกำจัดให้หมดนะท่านผู้ชมครับมันเป็นภัยต่อศาสนา เดินมาครับแถวๆนี้เลยจำได้เนี่ยแถวๆต้นไม้ใหญ่นี่แหละแล้วก็ประมาณนี้แหละแถวๆบ้านของไอ้โทนี่เนี่ย ที่แถวๆบริเวณนี้อ่ะนี่แถวๆนี้แหละแต่ไม่เข้าไปนะไม่ใช่ quest อยู่ในนั้น นี่เราเจอตัวอันธพาลอีกแล้วมา มาทำ quest หนึ่งได้สอง quest เลยมาสิโอเคเอาละฮะ fuck off เลยสู้เลยเอาไหม ฟาดเอาไว้ ฟาดเอาไว้ attack ทีนึงโอเคโอ้ยหวดกลับหวดกลับมีหวดกลับหวดไกล เอาดีท่านผู้ชมครับได้เงินมาอีกแปดสิบสองเอาละเหลือครั้งเดียวท่านเราก็ชนะแล้วเอ้ยได้ quest หนึ่งแล้วจะไป quest ตอนนี้ quest ก็ได้ทำการตีอันธพาลไปอีกสองคนแล้ว เอาละฮะแถวแถวนี้จำได้อยู่แถวไหนวะเนี่ยอยู่ข้างล่างนี่หรือเปล่าวะแท่นบูชายัน จำได้อยู่แถวตามซอกมุมนี่แหละไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อยู่ในนี้หรือเปล่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับไม่ได้อยู่ในนี้แน่นอน โอเคไม่มีคนอยู่จริงๆเราสามารถเออเขาเรียกว่าไงนะ เข้าไปคุยกับคนเจ้าของอันนี้ได้เฮ้ย มีของ ขโมยของกันหน่อยยากใช่ไหมเนี่ย ยากเท่าไหร่แล้วก็สู้ได้หรือเปล่าได้แล้วชมครับนี่ เอามาเลย ชงเวฟอือ ออกกันได้เลยชมครับ <laughs> ต่อไปเราก็ คุยกันหน่อยอ้าวไม่ใช่ตัวนี้ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วชมครับอยู่ในซอกนี่ โอเคเอาน้ำมนต์ราดเลยแล้วก็ขี้ใส่ด้วยไหมเฮ้ขี้ประชดมันเลยเฮ้ขี้ ดู แท่นบูชาซาตานมาตั้งโบเรนที่เขาขี้กันนี่เหรอ <laughs> มันจะมีความศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนกันนะผู้ชมครับถ้าเอาขี้กับแท่นบูชาอยู่ใกล้กันใกล้กันเนี่ยมันไม่ดีเลยนะ โอเคขี้เสร็จเรียบร้อยพร้อมกับเอ่อทำลายแท่นบูชาไปเสร็จอีกหนึ่งที่เหลืออีกเท่าไหร่นะอีกสองที่ท่านผู้ชมครับซึ่งเหลืออีกสองที่โอเคตอนนี้ได้สามที่แล้ว ฝนตกอีกแล้วเว้ย โอ้โหพายุหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจท่านผู้ชมครับว่าเป็นพายุหรือเปล่า เอาละฮะเดี๋ยวเราไปหาอีกแท่นหนึ่งผมจำได้อยู่แถวๆนี้แหละข้างล่างนี่แหละ พายุเข้าโหมเข้ามาอีกแล้วโอ้โหฝนตกหนักอะเนี่ยโอ้โหดูต้นไม้ท่านผู้ชมครับ ผิวไหวเลย <laughs> เอาละฮะ เอาละเอาละแท่นที่สี่อยู่แถวๆนี้แหละจำได้ผมจำได้จำได้แต่ก็มีพลาดบ้างแหละไม่มีอันนี้ไม่ใช่ ตรงนี้หรือเปล่า ไหนนี่ไงเจอแหล่งแล้ว เอาน้ำราดกันไปเลยน้ำมนต์จากพระคริสต์ราดไปหนึ่งที <laughs> ในที่สุดเราก็เสร็จสิ้น เอาละฮะแล้วไงต่อแล้วไงต่อดูสิเลขอันแล้วคุณผู้ชมครับเลขแห่งเดียวนั้นเราก็จะทำการทำลายแท่นบูชาซาตานครบห้าที่แล้วโอเค ที่เดียวเท่านั้น <laughs> ท่านผู้ชมอาจจะงงใช่ไหมว่าทำไมผมรู้ทุกที่เลยก็ผมไป survey มาแล้วท่านผู้ชมครับกว่าจะรู้ก็กว่าจะกว่าจะรู้แต่ละแห่งก็นานเหมือนกันนะเอาละฮะตอนนี้อาการเอ่อหิวแอลกอฮอล์ก็เพิ่มอีกแล้วแล้วก็บวกกับการที่เราตัวเปียกด้วยงั้นขออบอุ่นตัวหน่อยนะ การอบอุ่นตัวของเราเนี่ยก็ทำการใส่อะไรดีนะใส่ไม้ดีกว่าไม้ไม้ไม้อยู่ไหนไม้ฟืนใส่เข้าไปช่วย แล้วก็ขอดื่มแอลกอฮอล์สักนิดนึงเพื่อเอ่อที่ก็บรรเทาอาการหิวแอลกอฮอล์ ถึงไหนวะเนี่ยแอลกอฮอล์อยู่ไหนนี่เป็นโรคหิว alcoholism แล้วเรา โอเค ซดไปหนึ่งกระป๋องบรรเทาอาการไปได้นิดนึง แล้วไงต่อวะเนี่ย เอ้ย โอ้โหเลือดลดอีกแล้วคุณผู้ชมครับชิบหายชิบหายอย่างเงี้ยชิบหายบอกได้คำเดียวชิบหาย เอาละฮะเดี๋ยวผมขอทำการครับเอ่ออาหารหน่อยนะ ได้หรือเปล่าเนี่ยได้อยู่ โอเคช่วงโอ้ยกดผิด โอเค โอเคมาแล้วมาแล้วอาหารของเรา ไหนล่ะครับขอรับประทานอาหารหน่อยจุ๊บไม่เลือดเพิ่มมาเป็นสี่สิบสองเลย จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปที่ที่เราจะไปต่อเลยก็คือแท่นบูชาซาตานใช่ไหมอยู่แถวๆนี้แหละผมจำได้ อยู่ใกล้ๆกับร้านขายของมือสองนะอีกแห่งหนึ่งเนี่ย ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเคยเดินอยู่ในแถวๆนี้บ่อยๆเนี่ย เดินตะเวนแถวนี้บ่อยๆท่านผู้ชมก็จะรู้ว่าแถวนี้จะมีอืมอ่าเห็นไหมมีทางเดินลงมาข้างล่างด้วยก่อนจะเดินลงไปผมขอทำการงัดแงะกันหน่อย นี่หยิบมาเลย แงบ แงบโอเค เฮ้ยท่านผู้ชมครับการขโมยแบบนี้มันก็ทำมาเล่าเราลดแต่ว่าเราอ่านหนังสือพรครับ <laughs> ก็จะเพิ่มสติปัญญางัดเยอะๆก็ดีท่านผู้ชมครับมันช่วยปลดล็อกเขาเรียกอะไรนะเพิ่มค่า skill ในการขโมยของนี่ เพิ่มยิ่งเยอะมันจะเพิ่มยิ่งดีท่านผู้ชมครับเวลาไปทำภารกิจก็ยิ่งง่ายขึ้น เอาละฮะ นี่ไง นี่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 เห็นไหม เห็นไหมอีกที่หนึ่งอยู่นี่ เสร็จสิ้นท่านผู้ชมครับ quest ทำลายแท่นบูชายัญของเราในวันนี้ฮิฮิวเอาละฮะ ดูสิจากนั้นเราก็ไปหาใครอีกเนี่ย report to miner อืม ไหนเอาละ no ไอ้ miner เนี่ยมันเป็นคน ทำเก็บยาเสพติดเหมือนกันนะมันเป็นคนขายยาให้เรานี่แหละเจ้าพ่อค้ายา <laughs> ไปกันเลยไปดูมันหน่อยตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่มีเห็น เอ็น พี ซี หรือผู้คนพลุกพล่านเลยท่านผู้ชมครับไม่เห็นสักคนเลยเพราะรู้ไหมพอพายุมันลงไง เนื่องจากพอเวลาพายุตกเนี่ยพายุอากาศแบบเนี้ยไม่มี เอ็น พี ซี โผล่มันสักคนเลยนะซึ่งมันจะยากในการหาเงินน่ะแต่ตอนนี้ผมหาเงินเก็บไว้แล้วไงเลยไม่ต้องห่วง เอาละฮะ เรามาตรงนี้กันแล้วเอ้ยหนาว โอเคขอบอกอุ่นร่างกายกันนิดหน่อยเพิ่มพลังงานกันหน่อยเอาละอบอุ่นร่างกายกันไปเลยฮิฮิ เหตุผลที่ผมต้องกินแอลกอฮอล์บ่อยๆเนี่ยเพราะผมดันไปดื่มแอลกอฮอล์ติดจนติดอ่ะ มัน ก็ยังดื่มจนขั้นสีแดงอ่ะและตอนนี้ถ้าเราไม่ดื่มแอลกอฮอล์เราจะมีอาการแห้งอ่ะเหมือนคนอยากแอลกอฮอล์คือเลือดจะลดลดลดไปเรื่อยๆแต่ถ้าผ่านสี่สิบนาทีที่ผมบอกเมื่อกี้ผ่านไปได้ใช่ไหมเราอาจจะหลุดการเป็นเอ่อคนดื่มติดแอลกอฮอล์เลย นั่นแหละต้องระวังนะแต่เหตุผลที่ผมกินไปเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์ไปเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเนี่ยแอลกอฮอล์พวกนี้มันอยู่มีบาง quest ที่ให้เราต้องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเอาละฮะระหว่างอบอุ่นร่างกายเอาอบอุ่นเสร็จแล้วงั้นเรามาส่ง quest กันก่อนดีกว่าไหนๆได้เสร็จไปสักเรื่องไง โอเค ไอ้ไมเซอร์มอยเซอร์มันชื่อมอยเซอร์มอยเซอร์ <laughs> M O I มอยเซอร์ <laughs> โอเคเราได้ทำการแท่นบูชายันทำลายหมดทุกอย่างแล้วโอเคขอเงินหน่อยนี่ได้เงินมาสามร้อยโอ้ยบวกค่าความเชื่อใจสิบ เหมือนไงบอสเออต้องเยี่ยมกับบอสเลยใช่ไหมเนี่ย เอาละฮะมีงานอีกไหมเนี่ย รับมันเลยอ้าวรับห้าอีไฮลอด ทำไมเวลารับงานเนี่ยต้องรับงานรับห้าวะอืม The Beggar King โอเค request ไม่มีแล้วหมดแล้ว เอาละฮะดูกัน quest ต่อไปคืออะไร น่าจะให้เราไปทำอะไรสักอย่างแน่เลย ถาม homeless ผู้ไร้บ้านเหรอกูขี้เกียจขี้เกียจถามอยู่ครับผู้ไร้บ้านอ่ะ quest เดียวกันแน่เลยเนี่ยใกล้ๆกันเอาละฮะเดี๋ยวค่อยทำเพราะวันนี้เราทำ quest เอ่อทำลายเช่นแท่นบูชายันไปหมดแล้วอือหือ ซึ่งยากนะถ้าเราไม่รู้ก็คือยากเลยกว่าจะหาเจอแต่ละแห่งเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอเอ่อเดินสำรวจพื้นที่บริเวณนี้ก่อนคุณผู้ชมครับแถวๆนี้ก็พวกไร้บ้านทั้งนั้นเนี่ยแต่แถวนี้มันเป็นแก๊งแก๊งหนึ่งไงแก๊งแบบไร้บ้านอีกแก๊งหนึ่งจำได้ผมเคยเห็นไอ้พวกไอ้ อะไรนะไอ้ตำพานอยู่แถวเนี้ยแต่มันไม่มีแล้วคุณผู้ชมครับเนื่องจากพายุตกเนี่ยทุกคนจะเข้ามาหาที่กำบังหมดทุกคนเลยอืมตรงนี้ยังไม่เคยเข้ามานะครับอาจจะเคยเข้ามาแต่ยังไม่เคยสำรวจ เฮ้ยตรงนี้ยังไม่เคยลงไปว่ะลงไปดูสิ เฮ้ย เปิดโลกกว้างอีกแล้วคุณผู้ชมครับโลกใต้ใต้เมืองเนี่ย โหนี่มันอุโมงค์ใต้ท้องเมืองเนี่ย โอเคเดินไปดูสิ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ นี่มัน ลัทธิอะไรวะเนี่ย โอ้ มีคนเล่นของด้วยคุณผู้ชมครับ เอาละ งานนี้รู้สึกว่าเสียวไส้เสียวตูดแล้วคุณผู้ชมครับทำไมเหลือปวดขี้ <laughs> เอาละฮะนี่ที่นอนของพวกมันใช่ไหมเนี่ย ดู โอ้โหขนหัวลุกเลยคุณผู้ชมครับ ร้อนมาก ผมหลอนเองเลยเล่นเองหลอนเองเนี่ย ดูแล้วมีคนอยู่คนเดียวแล้วโกนหัวอยู่ท่านผู้ชมครับ เขาเป็นอะไรวะเนี่ย โห พี่ โหอาการหนักพอปิดไฟมืดปั๊บเลยเนี่ย ดู อือหือท่านผู้ชมครับ แท่นบูชายันอะไรวะเนี่ย มันบูชาพระเจ้าเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เอ็งเป็นอะไรวะเนี่ยขอคุยกันหน่อยสิ โทโร่เหรอมาร์ตี้เหรอมันชื่อมาร์ตี้ เอาแล้วเนี่ย โทโร่เนสอะไรเนี่ยมันคุยภาษาแล้วเนี่ย โอ้โห เหมือนภาษาต่างดาวอ่ะ โอ้มันไม่สนุกเลยนะ โอเคเหมือนมันจะหลอนหลอนไปแล้วผู้ชมครับเฮ้ยนี่ถังแก๊สเอาไปไม่ได้ <laughs> เอาไปไม่ได้ว่ะ ดูกำแพงอะไรพื้นเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าตรงนี้มันลงมาได้ด้วยเนี่ยลงมาถึงก็เห็นไอ้พวกลัทธิบูชายันนี่เลยโคตรหลอนอะ ว่าจะเออเราเอาไปได้หรือเปล่าเนี่ยเอาไปไม่ได้ว่ะแต่โคตรหลอนจริงๆครับผมลัทธิอย่างเนี้ย โอ้โหอีบ้าเอ้ยไม่ยักจะรู้ว่าตรงนี้จะมีด้วยเดี๋ยวขอเพิ่มมอรัลหน่อย นี่ อ่ะแล้วก็เพิ่ม will power ด้วยเรียบร้อยอืม โอเควันนี้เราได้ได้ทำการเออนี่ บูชาลัทธิบูชา <laughs> ไม่ใช่บูชาสิเราได้ทำการทำลายแท่นบูชายันไปหมดแล้วไอ้ตัวนี้แหละผมคิดว่าน่าจะเป็นคนทำให้มันวางทั่วเมืองเนี่ย โหลัทธิอะไรวะเนี่ยโคตรหลอนซัส ดู อือ โห โห แม่ม หลอนจริงๆท่านผู้ชมครับ มึงบูชายันอะไรวะเนี่ย โอ้โหเจอลัทธิบูชายันข้างหลังเป็นรูปซาตานท่านผู้ชมครับ บ้าแล้ว ท่านผู้ชมครับเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่าเราไม่อยากตายท่านผู้ชมครับอยู่ที่นี่มันเสี่ยงที่จะตายมากกว่าไม่รู้จะตายหรือเปล่าหรือจะเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ไอตัวนี้ก็ไม่คุยกับเราเหมือนมันท่องคาถาโทโร่โทโร่เมโต้อะไรอย่างอยากทาโร่หรือเปล่าก็ไปซื้อที่เซเว่นสิทาโร่นะโอ้โห <laughs> โอเคเราออกจากอุโมงค์นี้ดีกว่าเอาละฮะขึ้นมาแล้ว โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมครับซึ่งในเมืองเนี่ยเดินกันแบบว่าชิวๆได้เลยเพราะไม่มีคนพลุกพล่าน เพราะพายุฝนตกกระหน่ำเนี่ยคนก็ไม่ค่อยออกมาอืมทำให้เราเดินสะดวกสบายแต่ว่า ไม่ไม่มีอะไรทำไงปัญหา แต่ไม่เป็นไรผู้ชมครับเราก็ทำภารกิจของเราเสร็จลุล่วงไปแล้ววันนี้กับการทำลายแท่นบูชายัน ฮ่าฮ่า ฮะแล้วก็เข้าบ้านที่ไหนไม่ได้ด้วยคุณผู้ชมครับเหมือนเราจะเข้าไปที่ไหนก็ไม่ได้ด้วยเหมือนมันจะล็อกไว้คุณผู้ชมครับตัวเปียกแฉะมันเลยเนี่ยโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะลาไปแล้วใช่ไหมยังก่อนอีกนิดนึงขอทำ quest แบบหลักๆเอ้ย พลาดหรือเอ้ยพลาดอีกแล้วเออได้แล้ว เอ้ย โอเคอีกนิดนึง ท่านผู้ชมครับคือเรายังหืม ชิบหายท่านผู้ชมครับวันนี้ถ้าผมยังกดตรงนี้ไม่ได้ เอาละฮะในเมื่อกดตรงนี้ไม่ได้ผมจะใช้เอากดไม่ได้หรอต้องมี โอเคได้แล้ว โอเคได้แล้วโอ้โหกว่าจะได้แม่โอ้โหซ่อมแซมบ้านให้ไอ้ชักเนี่ยไอ้ชักวันนี้มีไอ้เสื้อผ้าดีๆขายไหมเนี่ยหุย ท่านผู้ชมครับเราเจอเสื้อผ้าเด็ดๆด้วยตัวนี้ตัวท็อปหรือเปล่าเนี่ย อืมบวกสิบห้าบวกสิบห้า ผมจำได้นะตัวนี้ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวท็อปเลยแหละงั้นเราตัวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนบวกสิบห้าแต่ตัวที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นยังไงกันเดี๋ยวดูก่อนสิ ตัวที่เรามีอยู่บวกสิบห้าเหมือนกันว่า งั้นผมตัดสินใจซื้อเลยไหม ไม่รู้ว่าจะซื้อเลยไหมบอกไม่ถูกว่ะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ซื้อแม่งเลยผู้ชมครับอย่าไปเสียดาย ซื้อเลยครับนี่เงินเยอะไม่ไปกลัว เอาละฮะแล้วก็ลองมาดูซิถ้าเรามาใส่เนี่ยจะเพิ่มไหมบวกสองเท่านั้นเองเหี่ยวหลอดบวกแค่สอง <laughs> เฮ้ยโอ้ defense บวกสิบห้านะวุ้ยแต่ defense บวกเยอะไอตัวใหม่เนี่ย โอเคงั้นใส่ไปเลยนี่แล้วผมก็มีกระเป๋าตัวใหม่ได้ด้วยนี่บวกเป็นร้อยเลยโอเคผู้ชมครับวันนี้เราต้องขอตัวไปลาไปก่อนเนื่องจากรันนี้เราก็ทำภารกิจลุล่วงไปด้วยดีเอาเป็นว่าบ๊ายบายทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งนะครับเอาละฮะใกล้จะถึง หนึ่งหมื่น sub แล้วขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่สนับสนุนผมอยู่แล้วก็ดูดูคลิปผมอยู่ตลอดเนี่ยขอบคุณมากครับบ๊ายบายนะครับจุ๊บๆ